ก็จะมาเริ่มเหมือนเดิมก็คือเรื่องของการสร้างชื่อสัญลักษณ์นะคะ แต่ว่าทีเนี้ยปกติแล้วอ่ะในโปรแกรมเนี่ย ในหนึ่งโปรเจกต์ค่ะ ชื่อสัญลักษณ์เนี่ยมันจะต้องเป็น BOM ใด BOM หนึ่ง อย่างเช่นถ้าเราพูดถึงเมื่อวานก็คือ F1 เนี่ยมันก็จะเป็นฐานรากที่ขนาดอะไรนะ 0.6 คูณ 0.6 ประมาณเนี้ยมันไม่สามารถเป็นได้มากกว่า 1 อันได้ แต่อย่างอันเนี้ยเราจะสังเกตว่า C1 เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีโครงสร้างที่ต่างกัน เราก็เลยเวลาที่ตั้งชื่ออะค่ะ เราก็จะตั้งชื่อแล้วก็ใส่ชั้นเนี่ยต่อไปด้วย อย่างเช่นเป็น C1 ตอม่อ C1 ชั้น 1 C1 ชั้น 2 ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราทำ manual เนี่ย หมายถึงว่าเรามาค่อยๆ คลิกขวาที่เสาแล้วก็ wizard ทีละอันเนี่ย มันจะค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเบอร์เสาจริงๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จำนวนแต่ละชั้นเนี่ยเยอะ โอเค เดี๋ยวนะ ดูความสูงนิดนึงนะคะ มันจะมี section อยู่ ในส่วนของ ในแต่ละชั้นนะคะของเสาเนี่ยก็จะมีระดับความสูงอยู่ อย่างเช่นชั้น1เนี่ยก็คือ 4 เมตรนะคะ ชั้น2เนี่ยคือประมาณ3เมตร10หัวเสานะ แต่ว่าส่วนของ ชั้นตอม่อค่ะ เราให้ตรงนี้เป็น 0.7 แล้วก็ลงไปข้างล่าง เมื่อวานเราใส่ไว้เมตรหนึ่งเราก็เมตรหนึ่งไปก่อนโดยประมาณ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น 1.7 นะคะ 4 เมตร แล้วก็3เมตร10นะคะ โอเค เราซูมไว้ตรงนี้นะคะ มาที่สัญลักษณ์ ภายในหมวดงานเสาค่ะคำสั่งของเสานะคะ จะเป็นคำสั่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจาก BOM Wizard อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราค่อยๆทำทีละตัว มันยากมาก มันเยอะมากนะคะ ก็เลยใส่คำสั่งที่ชื่อว่า Column Wizard ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ในหน้านี้เข้ามาครั้งแรกนะคะ มันก็จะว่างๆแบบนี้ก่อน สัญลักษณ์ตรงนี้ที่เห็นนะคะ มี F ค่ะ F ก็คือ floor ก็คือชั้น ส่วนตัว T นะคะ คือ tag tag ในที่นี้ก็คือ C1 C2 C3 ค่ะ เราเริ่มจาก floor ก่อน กด floor นะคะอันนี้จูให้เป็น G แล้วกัน เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 1.7 นะคะ แล้วก็ชั้น 1 4 เมตรนะคะ ชั้น 2 3 เมตร 10 ใช่ปะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นจำนวนชั้นแล้วก็ความสูงของชั้นนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะกลายเป็นความสูงของเสาแต่ละต้นที่เราจะถอดปริมาณ ได้แล้วเรา save <coughs> save แล้วนะคะ โปรแกรมก็จะ gen ให้ออกมาแบบนี้ จะมีชั้นขึ้นมาก่อน ก็คือชั้น G ชั้น 1 ชั้น 2 นะคะ หน้าตาก็จะเริ่มคล้ายๆกับข้างหลังละ นี่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาเป็น T tag ค่ะ แท็กก็เป็นให้เป็น C1 นะคะ แล้วก็ C2 ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ เราพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ไม่มีเว้นวรรคนะ กด save นะคะ จะได้ออกมาแบบนี้ ทีนี้ในแต่ละช่องค่ะ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปใกล้ๆนะคะ มันจะมีตัวปุ่มไอคอนของแต่ละอย่างขึ้นมานะคะ ปุ่มแรกอันนี้ค่ะ คือปุ่ม BOM Wizard คือ BOM Wizard เหมือนที่เรากดฝั่งทางนี้เลย เพราะฉะนั้นก็คือหมายถึงว่าเรากำลังสร้าง BOM Wizard ของ C1-G นั่นเองนะคะ แต่ว่าทีนี้ถัดมาจะมีปุ่ม Copy ค่ะ ก็คือปกติแล้วเสาอ่ะจะมีลักษณะที่มันข้ามคล้ายๆกัน อย่างเช่นมีความเป็นไปได้ว่าเอ้ย C1 ชั้น 1 อันเนี้ยกับ C2 ชั้น 2 อันเนี้ยมันเป็นเบอร์เดียวกัน มันจะค่อยๆข้ามๆกันประมาณนี้นะคะ หรือว่าอันเนี้ยจากชั้นนี้ขึ้นไปชั้นบนอาจจะเป็นโครงสร้างเดียวกันก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำสั่ง copy แล้วก็ face ในกรณีที่มันเหมือนกัน นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น delete ธรรมดาโอเคเราก็มา เริ่มจากตัวแรกนะคะ เหมือนเดิมก็คือพยายามขยับให้มันเห็นจออยู่เนาะ อันนี้ก็มาที่ C1-G ก่อนนะคะ ทุกกดไอคอนแรกนะคะ ก็คือไอคอนของ wizard ค่ะ หน้าต่างเดิมก็คือหน้าต่าง wizard นี่แหละนะคะ เราเลือกมาที่สัญลักษณ์ตัวที่2ค่ะ ที่เป็นไอคอนนะคะ แล้วก็เลือกเป็นตอม่อ จะมีตอม่อของโครงสร้างต่างๆอยู่นะคะ อันนี้ให้เป็นตอม่อเสาสี่เหลี่ยมคสลนี่ค่ะ ถ้าเรามาดูจะเห็นว่า มันเกือบจะได้แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเราดูปลอกที่อยู่ในแบบอะคือมันเป็นปลอกที่เขารัดเป็นข้าวหลามตัดแบบนี้นะคะ จริงๆมันเป็นข้าวหลามตรงไหนอะ ต้องไปดูนะว่าที่มาของการเรียกแบบนี้มันมาจากไหน ถ้าปกติแล้วเราคิดอะเราคิดค่าจริงอะค่ะ เราก็ไม่สามารถใช้ wizard อันนี้ได้ แต่ถ้าเราคิดโดยที่เราบอกว่าเฮ้ยปกติเราคูณ2เลย ก็คือ ปกติก็คือ 0.3 คูณ 0.3 0.3 บวก 0.3 คูณ 2 ใช่ไหมคะ แล้วก็คิดเส้นรอบรูปนั่นแหละ แล้วคูณ2เลย 2 ปลอก ก็สามารถกรอกที่เนี่ยเป็น2ได้ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น2ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าเอ้ย อยากจะกรอกเป็นค่าจริง ก็ลองดูถัดมานะคะ จะมีตัวที่ระบุความยาวของเหล็กรัดรอบค่ะ อันนี้อยากให้ลองดูจะได้เห็นนะ มาไหมคะ ตัวที่เป็นระบุความยาวของรัดรอบอะค่ะ จะมีช่องให้เรากรอกค่าว่า เหล็กเนี่ยเหล็กปลอกชุดหนึ่งนะคะ1ชุดนะ1ชุดในที่นี้ก็คือหมายถึงข้างนอกเนี่ย คือมันมีกี่ปลอกก็ตามทีอะบวกค่ามา ว่าชุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าในความเป็นจริงอาจจะแบบมีตรงนี้ปลอกนึง มีตรงนี้ปลอกนึง หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะ ก็บวกกันมาให้เรียบร้อยว่ารวมมันเท่าไหร่ อันนี้ก็ เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขนิดนึงนะคะ หรือว่าจริงๆจูไปวัด dimension เดี๋ยวขอดูค่า dimension นิดนึง อันนี้ mid point mid point อันนี้เราก็ขยันมากเราก็เลยวัดประมาณนี้นะคะเนี่ยอย่างอันเนี้ยถ้าค่าจริงก็จะอยู่ประมาณ 0.2 0.2 แบบที่วัดข้างนอกนะอันนี้จุ๊บไม่ได้วัดข้างในนะคะเพราะว่าเราคิดแบบปกติเราคิดจากด้านนอกเนาะ ก็เป็น 20 เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น 0.2 เนี่ยเวลาเรากรอกเองนะคะก็คือเราก็กรอกรอบนอกรอบนอกก็คือ3 3 4 12 เมตร 20 ข้างในอีก 80 ก็เป็น 2 เมตรพอดีนะคะ อันนี้จะได้แบบเห็นวิธีการหลายๆอย่างในการทำ โอเค Wizard ตัวเมื่อกี้นะคะก็คือระบุความยาวรัดรอบเนาะเรากรอกค่านะคะตรงนี้ก็คือ 30 ค่ะ 30ให้เป็น 8 dB 16 นะคะ แล้วก็ L 2 เมตรค่ะ RB 9 RB 6เมื่อวานฐานรากประมาณ 0.45 เนาะ ค่าของเหล็กอะนะคะจะมีมาเผื่อให้ อันนี้คือเราเผื่อมาให้2ขนาดคือตำแหน่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตรงกันก็ได้ ก็คืออย่างเช่น สมมุติตรงนี้มี4 dB 16 แล้วก็เส้นข้างในอาจจะเป็น4 dB 12 ประมาณนี้นะคะ ก็คือแค่จำนวนต่างกันอะกรอกช่องไหนก็ได้ เราจะแบ่งอันนี้4อันนี้4ก็ได้นะคะแล้วก็ตัวปลอกที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ L ก็คือ2เมตรแล้วก็ RB 6นะคะ S 0.15 ส่วนด้านขวาค่ะ ความพิเศษของตัวเสาตอม่อเนี่ยก็คือเหล็กแกนสีเขียวที่เราเห็นเนี่ยนะคะเวลาที่เราคิดเนี่ยเราไม่สามารถคิดแค่ความยาวของตอม่อได้ เนื่องจากว่ามันล้วงลงในฐานราก นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสมมุติว่าเหล็กแกนที่เราบอกว่ามัน8เส้นเนี่ยเวลาที่ลงมาเนี่ยตามความยาวของเมื่อกี้ที่เรากรอกก็คืออะไรนะ 1.7 เนี่ยนะคะ 1.7 อันนี้จะต้องบวกค่าเดปของฐานรากตัวเนี้ยเพิ่ม ก็คือ40 45เนาะเมื่อวานฐานรากใช่ปะแล้วก็มีฮุกตรงนี้นะคะนิดหน่อยฮุกนี่ก็ขึ้นอยู่กับ standard ของแบบกำหนดมาเป็นค่าเท่าไหร่นะคะอันนี้จะกรอกค่าโดยประมาณสักเส้นหนึ่งก็คือฮุกสัก20ประมาณนี้นะคะเราได้แล้วก็โอเค จะได้ออกมา หน้าตาแบบนี้ค่ะ คือเป็นบอมมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะ Copy นะคะ ก็ เนื่องจากว่ามันคล้ายกันเห็นปะข้างล่างเนี่ย แต่อันนี้มันก๊อปขึ้นบนไม่ได้นะ คือขึ้นข้างบนนี่มันเป็นคนละไทป์กันนะคะ อันนี้เป็นตอม่อ อันนี้เป็นเสา
ห้องน้ำนะ
แต่ว่าอันนี้เรา Copy มาได้ค่ะ ก็คือกดคำสั่ง เอาเมาส์ไปชี้นะคะ จะขึ้นคำสั่ง Copy นะคะ แล้วก็เอามาวางที่ C2-G ค่ะ กดวาง ฝั่งนี้กด Copy ค่ะ ฝั่งนี้มากดวาง ก็จะได้มา แบบนี้ วางมาได้แล้วสังเกตว่าบอม ID เหมือนกันเลยค่ะ เป็นอ๋อเขาสร้างตัวใหม่มาให้จูผิดเอง ทีนี้เรามาเปลี่ยนค่าถูกไหม เราต้องบอกว่ามันเป็น อันนี้เป็นความต่างก็คือเป็น dB 20 ต่างกันแค่นี้เองนะคะ dB 20 เพราะฉะนั้นเราก็กดตัวแรกค่ะ แล้วอันนี้ก็คือเลือกเป็นเปลี่ยนเหล็กเฉยๆนะคะ เปลี่ยนเหล็กแกน ตรงนี้ก็จะเป็น dB 20เสร็จแล้วก็โอเคค่ะปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนละชื่อนะคะ ถ้าเราสังเกตตรงนี้ ทีนี้จะวัด dimension อันนี้นิดนึงนะคะ 0.18
ยังสี่นะเออ
อันนี้ก็จะเป็น 0.25 นะคะ คูณ 4 ได้ปลอกหนึ่งเนาะ แล้วก็ เท่ากับอะไรนะ 0.18 นะคะ อันนี้เท่ากับ 0.18 นะคะ คูณ 4 ก็ได้ออกมาประมาณสัก 1.72 ประมาณเนี้ย เรากรอกค่าจริงเลยก็ได้ อันนี้ตัวบนนะคะ กดปุ่ม wizard ค่ะ เพราะเรา Copy มาไม่ได้นะคะ มาเลือกเป็นเสา
อันนี้2.4
ก็จะเป็นเสาแบบที่ระบุความยาวของเหล็กปลอกนะคะ
1
เสาคสลนะคะระบุความยาวของเหล็กปลอกสังเกตว่ารูปมันจะต่างกันตรงที่อันเนี้ยมันไม่มีเหล็กล้วงละ ไม่มีเหล็กที่ล้วงลงในฐานรากนะคะ เวลากรอกค่าก็เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็ 0.25 นะคะ 0.25 แล้วก็เป็น 8 dB 16
ไปที่
ได้แล้วนะคะกดโอเคไปปึ๊บ ทีนี้ขวามือก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะ เราสามารถก๊อปทางด้านซ้ายมาอันนี้มาวางด้านขวานะคะ ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิมก็คือกด wizard ตัวแรก สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเหมือนกันเลย ก็คือเรื่องของ ขนาดของเหล็กแกนนะคะก็จะเป็น dB 20 RB 6 S 0.15 ที่เหลือก็คือเท่าเดิมเลยเพราะว่าหน้าตัดก็คือ25 คูณ 25เหมือนกัน
ที่
ส่วนของตัวชั้น2นะคะเราจะใช้ตัวเมื่อกี้ก็ได้นะแต่ตัวเมื่อกี้ก็คือเราต้องกรอกค่า ของเหล็กปลอกเป็น1 เมตรใช่ไหมคะถ้าเป็นชั้น2นะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้ามันธรรมดาไม่มีลักษณะพิเศษอะไรเราก็เลือกเป็นตัวแรกค่ะก็เป็นเสาสี่เหลี่ยมคสลอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบปกติเลย
คือเขียนได้หมด
นะคะเราเลือกมาก็เป็น 0.25 นะคะ 0.25 อันนี้เป็นจำนวนละ
ไอคอนที่
นะคะก็คือจำนวน1 RB6 2 RB6 ซึ่งเป็นเต็มๆแบบที่บอก
แล้วก็
นะคะอันนี้ก็เป็น 4 DB16 แล้วก็ RB6 นะคะ 0.15 ได้แล้วนะคะโอเค แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะจูก็ copy ข้ามมาคือจริงๆการ copy เนี่ยมัน copy ข้ามยังไงก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นซ้ายขวาอะไรอย่างงี้นะคะ ข้ามได้หมดเลย อันนี้ก็ copy ก่อนแล้วก็มาวางนะคะเปลี่ยนเฉพาะเหล็กแกนอย่างเดียวก็ dB 20เฉยๆไซส์ก็เท่ากันนะคะ โอเคอ่ะได้แล้ว เราได้เป็น สัญลักษณ์ต่างๆอันนี้มานะคะก็เหมือนกับอันนี้คือเป็นชื่อแทนละมันก็จะเป็น C1 C2 นะคะ อันเนี้ยถ้าตอนนี้จู refresh ตรงนี้ทีหนึ่งนะ ฝั่งเนี้ยเราจะมีสัญลักษณ์ของเสาเกิดขึ้นละ สัญลักษณ์เสาตรงนี้ก็คือเห็นไหมคะเขาก็จะใส่ชื่อมาให้เราเรียบร้อยเลยก็คือมี C1 ขีด G นะแล้วก็มี L ให้ด้วย สูตร L พวกนี้ก็คือ formula ค่ะ คือ C2 ขีด G ถ้าเราไปนับเนี่ยนับ1ชิ้นกด A นับนะ เรากด A เนี้ยนับเนี่ยแต่ว่ามันจะได้ L ก็คือค่าความยาว 1.7 เพราะว่าเป็นตอม่อใช่ไหมคะ ถ้าเป็นชั้น 1 เป็น 4 เมตรชั้น 2 เป็น3 เมตร 10เนี่ยเขาใส่ชื่อมาให้อย่างนี้เรียบร้อย ซึ่งในวิธีการของการถอดแบบเนี่ยโดยปกติถ้าเรานับแมนนวลนะคะเรากด A ค่ะ ก็คือคลิกตรงนี้เลยเนาะแล้วก็คลิกตัวที่มี L ถูกไหมคะคลิกตัวที่มีค่าความยาวกด A แล้วก็ไปวางในแปลนของแต่ละชั้น ซึ่งมันก็จะเป็นแบบชั้น G นะคะชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 แยกกัน แต่ว่าทีนี้เนื่องจากว่าตำแหน่งของมันนะคะตรงกันในนี้ก็จะมีตัวช่วยสร้างอีก เดี๋ยวเราเริ่มแรกนะคะเราจะ draft ก่อน การ draft ก็คือเราใช้ปุ่มตรงนี้ค่ะปุ่มด้านบน C1 กับ C2 ตัวเนี้ยในการระบุตำแหน่งบนแปลนก่อนว่า บนแปลนที่เรา draft เนี่ย C1 กับ C2 อยู่ตรงไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่ง create plan ค่ะในการ copy ไปให้มันเปลี่ยนไปแต่ละชั้น ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็คือเรามีตัวแปลนที่เรา copy ไว้เมื่อวานนะคะถ้ามันหายไปก็ copy แปลนใหม่ อันนี้ถูก copy แปลนนะคะ copy ตัวแปลนของ footing ที่เราเห็นนะคะแล้วก็เอามาไว้ด้านนอกแบบนี้ เอาไว้ข้างใต้นะคะ เอาไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ พอไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาวางสัญลักษณ์ อันนี้ทุลองวางทีหนึ่งคลิกตรงนี้นะคะคลิก C1 นะแล้วก็คลิกบนแบบเนี่ย มันวางได้หลายอันครบแล้วก็ escape นะคะ สังเกตว่าตัวมันใหญ่ไป ตัวมันใหญ่ไปนะคะเราก็จะมาเปลี่ยน text size ค่ะที่เดียวกันตัว T นะคะแล้วก็เป็นสัก 0.2 ก็ได้นะลองดูนิดนึง เนี่ย 0.2 ก็คืออยู่ประมาณนี้นะคะ escape นะคะเวลาวางเสร็จกด escape เลยเพื่อออกจากคำสั่ง ทีนี้ก็มาเริ่มวางค่ะอันนี้จะวาง C1 ก่อนก็คลิก C1 นะคะเรา วางไปแบบนี้ สังเกตว่าตัวอักษรมันเป็นสีเดียวแหละมันเป็นสีฟ้าหมดเลยนะคะ ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ C1 ครบแล้วก็ escape นะคะ พอเป็น F2 เอ้ย C2 นะคะ C2 ก็วางแบบนี้ปึ๊บ
คนยาว
อันนี้วางพอวางเสร็จแล้วจูล็อกนะคะล็อกแล้วก็ selection ตัวนี้ copy มา ก็คือวางแล้วก็ copy อะง่ายๆ นี่นะคะประมาณนี้ escape ก็คือจะได้ C2 มาแล้วก็อันนี้เป็น C1 นะคะ อย่าลืมเซฟบ้างนะ อันนี้เราก็ใช้เพื่อการง่ายต่อการ selection นะคะใช่ป่ะเราก็ปิดล็อกเนี่ยพอล็อกปุ๊บก็คือเวลา select ปุ๊บก็คือมันจะ select แต่ ตัว object ของเราแหละเห็นไหมคะ ไม่ได้ไปโดนเส้นข้างหลังเพราะว่าเราล็อกไว้นะคะอีกทีก็คือปิด แต่ปิดมันก็จะไม่เห็นเลยอะ ลองดูนะคะลองประยุกต์ใช้ตัวนี้จะทำให้เราเร็วขึ้นเวลาทำงาน <coughs> อ่ะ อันนี้เราก็ <coughs> จะได้ตัวต้นแบบนะคะเป็นต้นแบบเพื่อที่เดี๋ยวเราจะ copy อันนี้ไปไว้ชั้น G ชั้น 1 ชั้น 2 ด้วยคำสั่งที่เราใส่ไว้ตรงนี้ค่ะก็คือจะมีคำสั่งชื่อ create plan นะคะอันนี้ปุ่มมัน <laughs> ย่อไปนิดนึง เรากดแต่ละชั้นนะคะเวลา create ก็คือ create plan ชั้น G ก่อนแล้วก็จูก็ copy เอาไปปล่อยไว้ชั้น G แล้วก็มากดที่ FL1 ก็คือ create plan ของ floor 1นะคะ copy แล้วก็ไปปล่อยไว้ที่ชั้น 1 ตัวนี้ อันนี้นะคะวิธีการก็คือกดปุ่มปุ๊บ แล้วก็ selection นะคะมา select ต้นแบบ enter นะคะคลิกเหมือนเรา copy ธรรมดาค่ะจับไปแล้วก็ปล่อย สังเกตว่า มันจะเปลี่ยนสีให้แล้วก็เอาสัญลักษณ์อันนี้มาใส่ให้เรา คือจากที่เราใส่ C2 เฉยๆอ่ะเราก๊อปด้วยชั้น G ใช่ไหมมันก็จะรู้เลยว่าอ่ะมันต้องเป็น G นะแล้วต้องเป็น L 1.7 แบบนี้นะคะ พอมาเป็นชั้นบนหน่อยค่ะก็เหมือนกันนะคะ create plan ปึ๊บ enter นะคะแล้วก็ดึงขึ้นไป แบบนี้ ความสูงก็จะต่างกันค่ะแล้วก็ชื่อต่างกันอันนี้จะเป็น-1ละ อันนี้ก็จะเป็น-2แทนนะคะ แล้วก็เท่ากับความสูงของตัวเลขที่เรากรอกไว้ใน F อะค่ะตรงนี้ ทีนี้ เรา copy มาแบบนี้นะคะก็คือโปรแกรมก็จะใส่ให้เสมือนกับว่าทุกจุดที่เรากรอก C1 เอาไว้ C2 เอาไว้เนี่ยมันมีเสาอยู่ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูในแบบเราจะเห็นว่า ในชั้น2อะค่ะบางจุดอะมันไม่มีเสานะ ถูกไหมถ้าเราดูลักษณะก็คืออย่างชั้น1เนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือโครงสร้างคานชั้น2ก็คือเป็นแบบนี้แสดงว่าฝั่งนี้มันเป็นหลังคาแล้ว ถูกไหม ฝั่งนี้เป็นหลังคาแล้วเสาชั้น2ไม่มีนะคะ ตรงด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี เห็นไหมแถบนี้ก็ไม่มีนะคะรวมไปถึง ตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีเหมือนกันตรงที่เป็นระเบียงขึ้นที่เป็นทางเดินด้านนอกอาคารขึ้นไปเนี่ยนะคะ เราก็สามารถลบได้เลยค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ take off ด้วยอันนี้จูก็จะปิด layer ทีหนึ่งนะคะจะได้ง่ายต่อการดู ก็อันนี้น่าจะลบไปประมาณ2กิจนะคะอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งไม่มี ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็คือเราสามารถแก้ไขได้แบบนี้เลยนะคะรวมไปถึงถ้าเกิดว่ามีบางจุด ของแปลนอะที่มันสูงไม่เท่ากับ 3.1 อย่างเช่นสมมุติว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยยังมีเสาอยู่นะ2ต้น ตรงนี้ยังมีเสาอยู่2ต้นนะแต่เสา2ต้นเนี้ยสมมุติว่ามันขึ้นมาแค่สักเมตรเดียวเมตร50ประมาณเนี้ยเราใช้วิธีการ Copy ธรรมดาพวกนี้ได้เลยนะคะอย่างเช่นถ้าเปลี่ยนตรงนี้เลยเนาะเปลี่ยนเลยก็ได้ก็ double click นะคะ แล้วก็แก้ไขค่าที่อยู่หลังเท่ากับเนี่ยได้เลย เนี่ยเราบอกว่าอันนี้เราอยากเปลี่ยนเป็นเมตร50นะคะก็สามารถใส่ 1.5 แบบนี้ได้เลย แล้วก็ Copy ไปใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เป็น text อันนี้ก็ลบทิ้งไปสมมติมันเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือยังคงเป็นเรื่องของ text นะคะอันนี้เราก็ยังทำงานแบบนี้ได้เลย อันนี้ทุกอันดูนะ คือลองอยากให้ลองเปลี่ยนค่าแล้วลอง take off ดูค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาก็ได้แล้ว take off ใหม่พอ take off เสร็จคลิกดูเฉพาะ item แล้ว selection ดูว่าค่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะความสูง อ่ะอันนี้ได้แล้วเราลอง take off เลยค่ะหมดเลยปึ๊บ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายที่เราเห็นอันนี้นะคะ จะเป็นความยาวละ ตรงนี้นะ แต่ว่าเราดูรายงานได้แล้วค่ะ คลิกขวาไปที่เสานะคะ เลือก Report View อันนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นโชว์แบบ default เนาะ แยกตามสัญลักษณ์นะคะ ถ้าเราอยากซ้ำก็คือเหมือนเดิมค่ะ ติ๊กปุ่มซ้ำที่นี่ อันนี้ลองไล่ดูนะคะ อันนี้ลอง ดูรายงานก็จะได้มาแบบนี้ละ เราสามารถดูแบบแยกตามชั้นได้ด้วยนะคะ แต่ว่า sum เดี๋ยว sum ก่อนอย่าง sum ปุ๊บ อันนี้ก็คือ total ทั้งหมดของตัวเสาที่เราถอดมานะคะ ก็คือจะใช้เหล็กเท่านี้ อันนี้ก็คือรวมหมดละ เราบอกว่า เอ้ย เราอยากเห็นเฉพาะของชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถมาฟิลเตอร์เฉพาะชั้นหนึ่งกดโชว์ตรงนี้ได้ อันนี้ปริมาณวัสดุมันก็จะเปลี่ยนตาม นะคะ อันนี้ก็คือตามที่เราได้ใส่ค่าไว้ โอเค อ่ะ <coughs> อันนี้ก็คือเป็นส่วนของเสานะคะ แม้แต่ตอนที่เรา take off ไปแล้วอ่ะ เรายังสามารถมาแก้ไขได้นะคะ อย่างเช่นข้างหน้าตรงนี้ ถ้าเราบอกว่า เอ้ย จริงๆ มันไม่ใช่3เมตร10แบบเนี้ย ก็ยังสามารถมาแก้ไข double click เปลี่ยนค่าได้นะคะ จริงๆ แล้วสัญลักษณ์ตรงเนี้ย ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยนะคะ มันเกิดจากคำสั่งเดียวกันก็คือ formula อย่างเช่นอันนี้จูอยากจะเพิ่มก็ได้นะ ก็คือจะบอกว่าอะไร อันนี้โปรแกรมมัน gen มาให้ใช่ไหม แต่จริงๆ ถ้ามันเทียบเท่า manual ก็คือเราต้องกด A แล้วก็วางแบบนี้ แต่พอดีว่าโปรแกรมเนี่ยมัน gen มาให้นะคะ แต่ว่าให้อยากให้รู้ว่าที่มามาจากไหนก็คือว่าเราสร้างมันจากการที่คลิกขวาค่ะคำสั่งชื่อ formula คำสั่งเดิม อย่างเช่นสมมุติว่ามันมี 1.2 นะคะ เราก็ใส่ไป อันนี้ใช้เป็นตัวนี้เลย นะคะ formula ตัวนี้ก็คือตัวจำนวนนับนะคะ นับจำนวนแล้วออกค่าเป็น length ค่ะ นับไป 1 ตัว length ก็คือเมตร20 1ตัว length คือเมตร20ประมาณนี้ อันนี้กดโอเคปุ๊บนะคะ เราได้เนี่ยทั้ง 1.7 1.2 เราก็เอามาใช้ในจุดที่มันต่างกัน อันไหน 1.2 ก็เอา 1.2 ไปวางใช่ไหม ตรงไหนมี 1.7 ก็เอา 1.7 ไปวาง แต่ว่าอย่าลืมกด A วางเสร็จให้ escape นะคะ กด ESC อันนี้ประมาณนี้ อ่ะ เราก็ จะได้ส่วนที่เป็น